เห็นไหมล่ะ บวชมีอะไรบ้างล่ะ ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูร้องอู้กู้ บวชที่6-7 วันก็สึกขาลาเพศแล้ว คุ้มกันไหมล่ะ บวชไม่มีความศรัทธาบวชตามประเพณีคุ้มกันไหม หมูกี่ตัวล่ะนับขนมันนั่นไปตกนรกนับขนมันนั่น วัวกี่ตัวล่ะนับขนมันนั่น พวกเป็ดพวกห่านกี่ตัวล่ะก็นับไปที่ ตกนรกกี่ครั้งล่ะ มันไม่คุ้มกันทุนหายกำไรหมดเห็นไหมล่ะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเทศถึงทุนหายกำไรหมดนี่แบบนี้ มันนี่ประโยชน์ใดๆในการลงทุนทำบาปเข้าสู่ แล้วทำบาปแล้วบอกว่าทำบุญ นี่บุญนะบุญบวชนะแต่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตร้องกู้กู้อยู่นี่บุญกฐินนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตร้องกู้กู้อยู่นี่พระป่านะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตร้องกู้บุญเหรอ นี่บุญพระเวทนะ ก็เห็นไหมล่ะสัตว์ตายไปเท่าไหร่ล่ะ บุญบั้งไฟนะ นี่บาปบั้งไฟบาปบวชบาปกฐินบาปพระป่ากลับกันซะเป็นอย่างนี้ถูกต้องดีงาม ตามทางโลกที่ต้องการ คือถูกต้องดีงามทางโลกเขาว่าดีว่างามแต่ทางธรรมมันไม่ดีไม่งามที่นั่น ทางธรรมกลับเป็นสิ่งที่แสลง ทำบุญกลับได้บาป พวกเราใช้คำผิด บุญบวช น่าจะใช้คำว่าบาปบวช หรือบวชเอาบาป นี่บุญกฐินน่าจะใช้คำว่าบาปกฐินหรือกฐินบาปกฐินเน่า ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูร้องอุกอุกอยู่นั่นน่าจะบอกว่าเนี่ย บาปปีใหม่บาปขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวเข้าใจยัง เดี๋ยวนี้มันมีแต่ลักษณะนี้แล้วจะเอาบุญมาจากไหนหลวงปู่จะถาม อย่าลืมว่าหลวงปู่ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสนะ รู้เห็นนรกสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นมีแต่พระกับอุบาสกาตก ดิ้นกระเดวก็